วิทย์
ฮะ
พิชงานเป็นไงบ้างวะ ตามึงเป็นต้อมึงหลีตาทำไมเนี่ย
เปล่าไม่มีไร พิชปกติดีเออก็พูดโอเคเออมึงทำอะไรต่อปะพอดีเออมิ้นมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ
หึ หนูเหรอคะ อ๋อ <laughs> ค่ะคือมีมีหลายเรื่องเลยค่ะคืออ๋อ นี่ค่ะไอเรื่องที่พี่เสนอมาคราวก่อนนะคะหนูฟังแล้วหนูก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนิดหน่อยอะค่ะช่วยอธิบายให้ฟังอีกรอบได้ไหมคะ
<laughs> สำหรับมิ้นแล้วเนี่ย พี่พร้อมที่จะดูแล ตลอดชีวิตเลยนะจ๊ะ เฮ้ย เสียงคอม
สนใจหนูก่อนสิคะ <laughs>
มีอะไรแปลกๆปะเนี่ยวันนี้ฮะ
<laughs> ก็เออ คือ มิ้นอยากจะอยากจะชวนพี่ออยไปกินข้าวอะค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันแบบสองต่อสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีไหมคะพี่ออย
ถ้าอย่างนั้นเลือกชุดแต่งงานติดต่อหญิงแม่เจอผู้ใหญ่ให้เขารับรู้ไปเลยดีไหมคะ เดี๋ยวพี่โทรติดต่อหญิงแม่ก่อนนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะมีเมียแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกู๊ด เป็นไงบ้างช่วงนี้ฝากไปซื้อนมเปรี้ยวให้พี่หน่อยดิ
อ๋อได้ครับงั้นรอแป๊บนึงนะพี่
ได้เลยอุ้ยโหไปเป็นวันก็ไม่เป็นไร
ของกู๊ดมีไหมของพี่ออสไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ของไอ้กู๊ดก็ไม่มีว่ะ เฮ้ย เขาดีใจอะไรกันน่ะ อย่าเพิ่งดิมันไม่แน่มันอาจจะติดต่อกันทางไลน์ไม่ก็ เอส เอ็ม เอส ก็ได้
งั้นพี่ลองเช็คดูเลยไหมครับ
เอออย่างนี้ก็สะดวกดี เฮ้ย มาเมื่อไหร่เนี่ย
เฮียครับพี่ ลืมกระเป๋าตังค์
อ๋อ
มีอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวไปคุยกันมุมนู้น ไม่มี
เห็นไหมเป็นไงบอกแล้วว่ากู๊ดอ่ะไม่ใช่หนอนบ่อนไส้
ฮะ ออฟฟิศเรามีหนอนนะครับ
ไอ้ป๊อป ไอ้ป๊อป
อะไรของมึงเนี่ยมิ้นมึงชนเองแล้วมึงก็ล้มเองงี้เหรอ
ขอโทษค่ะพี่ระพี
อะไรของเขาวะโอ้
เฮ้ย นี่มันนามบาดไฮดาลิงนี่หว่า พี่ละพี
อ่ะ สวัสดีวิทย์
อืม
สวัสดีส้มซ่า
อืม
มากินข้าวกันเหรอ
มากระทืบมึงมั้ง จะหนีทำไมเนี่ย
กูไม่ได้หนี กูก็ลงมาหิวข้าวกูก็มากินข้าวไงทำไมอ่ะ
อืม อืมอืมคืออย่างงี้ กูได้ยินว่ามันมีคนแฮ็กข้อมูลบริษัทเว้ยกูก็เลยจะให้มึงเนี่ยหาตัวให้หน่อยว่าใครทำ
ได้
อืม
เดี๋ยวกูกินข้าวเสร็จเดี๋ยวกูขึ้นไปทำในออฟฟิศให้
ขึ้นไปดูบนออฟฟิศทำไม โน้ตบุ๊กก็อยู่นี่แล้วไง แฮกเลยดิพี่
เออมึงก็เอาโน้ตบุ๊กมึงขึ้นมาทำดิคนอย่างมึงอะทำแป๊บเดียวก็เสร็จ
เอ๊ะ หรือว่าในโน้ตบุ๊กนี้จะมีความลับซ่อนอยู่หรือเปล่านะ
ไม่มี ไม่มีไอ้ช่องอะไรมึงอะ
มึงจะไม่พูดใช่ไหมได้
ไอ้
กูจะแม็กหัวนมมึงอีกมั้ง
ไอ้วิไอ้วิทไม่ไอ้วิทหัวนมกูหัวนมกูไอ้วิท
ไอ้พูดใช่ไหม
เอามือมา
หัวนมกู
เอามือมา
เอ้ยอย่าอย่ากูไอ้วิทหัวนมกู
ไปมือมา เอา
อ่ะกูจะให้มึงตัดสินใจอีกทีหนึ่งห้า สี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูยอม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 เดี๋ยวกูบอกกูบอกไอ้ห่าเกาะกูเป็นตุ๊กแกเลยมึงจะบ้าปะเนี่ย เออ กูจะบอก ก็โง่แล้วไอ้ห่า เฮ้ยไปเลยไอ้น้องไปเฮ้ย ไปเลยไปชลบุรีก็ได้ไปเลยไป
ใกล้เธอที่ไรก็อายอายอายไปไม่ถูกแล้ว ต้องทำยังไง